สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic อย่างง่ายนะครับ ในลักษณะของการมีวัตถุนะครับผูกกับสปริงนะครับ แล้วเคลื่อนที่ผ่านจุดสมดุลนะครับ ที่เรียกว่า เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น เอช เอช เอ็ม นะครับ เป็น Simple Harmonic Motion เหมือนกัน วันนี้เราจะมาดูลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ในลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เหมือนกันนะครับ การเคลื่อนที่แบบนี้เราจะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า Simple Pendulum นะครับนะครับ Simple Pendulum ทำไมเป็นการเคลื่อนที่แบบง่ายนะครับ การแกว่งของวัตถุตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยมันจะผ่านจุดจุดหนึ่งเสมอนะครับ มันจะผ่านจุดจุดหนึ่งเสมอนะครับ การเคลื่อนที่รอบจุดจุดหนึ่งนะครับ อย่างคงที่นะครับ เราจะเรียกว่าการเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Pendulum Simple Harmonic นะครับ แต่ในลักษณะนี้เป็น Simple Pendulum นะครับอ่าลักษณะนี้นะครับอ่าลูกตุ้มตรงนี้ก็มีการเคลื่อนที่นะครับ ตามแนวแกนตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ กลับไปกลับมานะครับ ด้านนี้ก็อาจจะเป็นเงามันก็ได้นะครับ เวลามันเคลื่อนที่ มันก็มีการกลับไปกลับมานะครับกลับไปมารอบจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วกันนะครับอ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่าให้เชือกตรงนี้มีการยาว L นะครับ แล้วเรามีการดึงออกไปด้วยแรง F นะครับ มันก็จะมีแรงดึงกลับเรียกว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แรงดึงกลับตรงนี้จะผ่านจุดศูนย์กลางไปมานะครับไปมาไปมาเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราสนใจอยู่ที่สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้ พอดึงออกไปตรงนี้ด้วยแรง F นะครับ แรง F สามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะเกิดมุมของการดึงขึ้นนะครับอ่าซึ่งนะครับเราจะมีทิศของการดึงตรงนี้ไปเป็นทิศทาง x นะครับอ่าบางทีเราก็จะใช้ s สัญลักษณ์ก็ได้นะครับ เป็นเวกเตอร์เนาะครับตรงนี้เราก็จะใช้ใช้สัญลักษณ์เป็น เอส ศูนย์ ก็ได้นะครับเวกเตอร์ก็ได้นะครับอ่าทีนี้เรามาดูสามเหลี่ยมตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในกรณีเป็น Simple Pendulum นะครับ มุมทีต้าตรงนี้นะครับ มุมทีต้าตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับวางตรงนี้จะมีค่าน้อยมากๆนะครับ มุมทีต้า มีค่า น้อย มากๆเลยนะครับ มากๆเลย ประมาณห้าองศานะครับห้าองศาหรือหกองศาประมาณนี้นะครับ ห้าองศา นะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในรูปตรงนี้มันจะเกิดสามเหลี่ยมนะครับขึ้น นะครับ x ตรงนี้นะครับหรือ s ตรงนี้จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงพอดีนะครับโดยมีมุมนะครับโดยมีมุม ตรงนี้เป็นมุม ทีต้านะครับ มุมทีต้า โดยที่เชือกนี้ยาว L แล้วก็ นะครับ เพราะฉะนั้นทีต้าตรงนี้นะครับทีต้าตรงนี้ ทีต้าตรงนี้จะหาได้จากนะครับ ทีต้าตรงนี้จะหาได้จากนะครับ x ส่วนด้วย L หรือ s ส่วนด้วย L ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ ว่าเราจะใช้สัญลักษณ์แบบไหนก็ได้ค่าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีการเคลื่อนที่แบบ Simple Pendulum นะครับ Simple Pendulum จำไว้ว่านะครับ ทีต้าตรงนี้ มีค่าน้อยมากๆนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาหาปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วความเร่งนะครับความเร็วณ เวลาที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ ความเร่งณเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับของการเคลื่อนที่แบบ Simple Pendulum นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับในทางฟิสิกส์เนี่ย แรงอะไรที่มันไม่อยู่ในแนวของการเคลื่อนที่ในแนวของการเคลื่อนที่นะครับวัตถุตรงนี้นะครับจะมีการเคลื่อนที่ตามแนวแกนนะครับ ตามแนวแกน เอ่อ เดี๋ยวผมสร้างแนวแกนให้ก่อนนะครับ อ่า x มันเป็น ตรงนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมี แกนของมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ซึ่ง แกนที่เกิดขึ้นก็คือด้านด้านนี้ก็จะเป็นทิศของ บวก x นะครับบวก x นะครับตรงนี้ก็เป็นทิศ y นะครับ อ่า และสิ่งที่นะครับแนวแรงตกมา ขนานนะครับหรือตั้งฉากกับ ตัว พื้นโลกเสมอเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับมุมทีต้านะครับตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากันนะกับมุม ทีต้านะครับที่อยู่ตรงตรงนี้นะครับ นะครับผมเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าซีต้านะผมเรียกว่าทีต้านะครับที่ถูกต้องก็ต้องเรียกว่าเป็นทีต้า นะครับทีนี้นะครับโอเคแรงของเรามันมีอะไรบ้างนะครับแรงดึงเชือกนะครับจะมีแรงทิศพุ่งเข้าสู่ นะครับจุดตรึงจุดตรึงเราอยู่ตรงนี้นะครับเสมอ นะครับ จำไว้นะครับว่าทีต้าตัวนี้มีค่าน้อยมากๆมุมระหว่างตรงนี้เป็นมุมแย้งกันนะฮะ นะครับ มุมลักษณะเออไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องมุมแย้งหรือเปล่าในทางคณิตศาสตร์แต่มันเป็นมุมมุมลักษณะที่มันมีค่าเท่ากัน นะครับอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันมีแรงอะไรบ้างแรงตึงเชือกนะครับจริงๆจะต้องเป็นแรง T นะนะครับแล้วก็ต้องเป็นเวกเตอร์ด้วยนะครับเชือกตรงนี้นะครับยาวเป็นลักษณะของ L นะครับให้ดูรูปนี้เป็นองค์ประกอบนะครับรูปนี้เป็นองค์ประกอบ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ด้วยสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับกับสามเหลี่ยมตรงนี้อันเดียวกันนะครับยาว L ตรงนี้เป็น x นะครับหรือ s ก็ได้นะครับมุมเป็นมุมธีต้านะครับ อันนี้ขยายให้มันเห็นจริงๆเนี่ยเรา ห้าองศานี่มันน้อยมากๆนะครับ ทีนี้อาจารย์ทำให้มันเห็นเฉยๆอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ ตัวนี้มีหนึ่งแรงนะครับหนึ่งแรงก็คือแรงตรงนี้ จำไว้นะครับว่าน้ำหนัก น้ำหนัก W เนี่ย weight จริงๆมันเป็นแรงนั่นแหละแต่เป็นมันเป็น เอฟ จี นะครับ แรงเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุนะครับก็คือ เอ็ม จี นะครับ อ่ะมันตกลงมาตรงนี้นะครับ มันจะตรงตกลงตรง ตรงตั้งฉากกับพื้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแตกแรงก่อนนะครับมาในจุดนี้จริงๆเราจะหาเงาของไอตัว เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ หาเงาของ เอ็ม จี ตัวนี้นะครับที่ตกลงบนแกน y นะครับเพราะฉะนั้นลูกศรตรงนี้มันวาดเกินแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามองไปเงาของมันตกแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม จี จะวาดได้แค่นี้นะครับอ่ะ พอแตกแรงเข้ามาในนี้ก็เป็น เอ็ม จี cos theta นะครับอ่า เอ็ม จี cos theta อ่ะลูกศรต้องลูกศรต้องไม่ไม่เกินนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี cos theta นะครับขอเขียนให้มันแล้วกัน เป็น เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี เอ็ม จี cos theta นะครับไม่ใช่ theta นะครับ อ่าตรงนี้นะครับแรงของตรงนี้นะครับเป็นแรงดึงกลับนะฮะ แรงดึงกลับก็จะเป็น นะครับเห็นไหมครับว่าผมจะไม่พอผมมองขึ้นไปด้านบนแล้วก็เทียบกับแกน y เห็นไหมครับ มันเป็นทิศของลบ x นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคิดทิศอีกทีก็จะเป็น เอ็ม จี นะครับแตกออกมานอกมุมก็จะเป็น sin theta นะครับอ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่สามแรงครับแรงที่หนึ่งก็คือเป็นแรงดึงกลับนะครับก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้เท่ากับ เอ็ม จี sin theta นะครับแล้วแรงเนื่องจาก แรงปฏิกิริยาเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุเนี่ยที่ตกลงบนพื้นเนี่ยก็คือ เอ็ม จี cos theta นะครับ อ่าทีนี้นะครับปริมาณที่มักหากันบ่อยๆมาเขายังจะไม่ในข้อสอบบางทีเขาจะอาจจะจะหาพวกถามหาความถี่ว่ามันกลับไปกลับมาตรงนี้มัน มันใช้เวลาความถี่คืออะไรครับความถี่คือ จำนวนครั้งนะครับในหนึ่งวินาที นะครับจำนวนรอบในหนึ่งวินาทีว่าในหนึ่งวินาทีมันกลับไปกลับมาเนี่ย กี่ครั้งในหนึ่งวินาที ส่วนคาบก็คือเวลาที่วัตถุใช้เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบหนึ่งรอบยังไงครับ ก็คือวัตถุตัวนี้วิ่งไปนะครับอ่าหลังจากนั้นยังไม่ อันนี้ยังไม่ใช่ t นะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ t จะต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งและอยู่ณตำแหน่งเดิม อันนี้คือ t ครับ ทีนี้ t มันมีสองแบบ t ตรงนี้ถ้าผมเขียนเป็นเวกเตอร์นะครับ มันคือแรงตึงเชือกตรงนี้ ส่วน t เนี่ยถ้าเขียนแบบนี้มันเป็นคาบนะครับ คาบก็คือระยะเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ใช้ครบหนึ่งรอบพอดีนะครับอ่ะโอเค เราสนใจแรงดึงกลับนะครับอ่ะ เอ็ม จี นะครับ มีแรงดึงกลับตรงนี้นะครับ มีแรงดึงกลับตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ของเราเนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ ลบนะครับทำไมต้องเป็นลบครับ เพราะว่าแรงตรงนี้นะครับ เมื่อเทียบกับแรงดึงไปเนี่ย ดึงเราแรงดึงของมือ แรงดึงภายนอกเนี่ยนะครับ มันมีทิศไปทางนี้งั้นแต่ F ที่ดึงกลับของเราก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับลืมใส่เวกเตอร์ไปนิดนึงนะครับ ก็ใส่เวกเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับอ่ะโอเค เป็นแรงดึงกลับนะครับอ่ะนะครับ ก็จะเท่ากับลบนะครับ ลบคือเครื่องหมายของที่ไปด้านนี้ เทียบกับอ่าจะเทียบกับ x ก็ได้ครับ จะเทียบกับ x นะครับ x ของเรามีที่ไหน x เพียงนี้ แต่ เอฟ เอ็กซ์ ของเรามีที่ไหน ที่ตรงนี้นะครับงั้น เอฟ เอ็กซ์ ก็เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ m g g เป็นเวกเตอร์นะครับอ่า mg นะครับ sin theta ในที่นี้นะครับ ในกรณีที่เราเป็น simple pendulum นะครับ simple simple แปลว่าง่าย pendulum ก็เป็นพวกลูกตุ้มนะครับนะก็จะได้ว่าถ้า sin นะครับ ค่า sin ของ theta ถ้า theta นะครับ theta เนี่ยมันน้อยมากๆ น้อยมากๆนะครับ เช่นนะครับ ถ้า theta เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียนนะครับ sin ของ theta sin ของ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับอ่ามันค่า sin theta นะครับ ถ้า theta เท่ากับเศษหนึ่งของเอ่อ เห็นนะครับโอ้ขอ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 เริ่มใหม่แล้วกันตรงนี้นะครับโอเค ถ้านะครับทีต้าของเราเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียน นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียนนะครับ แล้วนะครับไซน์ของ ประมาณห้าองศานะครับหรือหกองศานะครับผมขอใช้หกแล้วกันนะครับหกองศานะครับมันมีค่าเท่ากับศูนย์จุดนะครับ ศูนย์เก้าเก้าหก นะครับเทียบเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างมันใกล้เคียงกันมากนะครับคือแตกต่างกันเพียง ศูนย์จุดสอง เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างเปอร์เซ็นต์ของเดลต้านะครับ ความแตกต่าง เท่ากับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่เพราะฉะนั้นไซน์ของมุมนะครับ ทีต้า ในเมื่อทีต้า น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆนะครับมันจะประมาณ ทีต้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นส่งผลให้สมการตรงนี้นะครับ เราเริ่มจากเป็นตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ให้ตรงนี้เป็นสมการที่สองเพราะฉะนั้นนะครับค่าของไซน์ทีต้าตรงนี้นะครับ ค่าของไซน์ทีต้าตรงนี้ ก็จะประมาณ นะครับทีต้า นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ เอฟ เอ็กซ์ ของเรานะครับ ตรงนี้ต้องเป็น เอฟ เอ็กซ์ เนาะไม่ใช่ F ธรรมดาถ้าเป็น F ธรรมดาเนี่ยจะเป็นแรงไปด้านไปด้านนี้นะครับแต่คือเราพิจารณาแรงดึงกลับนะครับแรงดึงกลับเมื่อเทียบกับแกน x นะครับเป็นลบ เอ็ม จี นะครับไซน์ทีต้า นะครับเราก็จะได้ว่านะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับ ลบ เอ็ม จี ไซน์ จากสมการที่หนึ่งนะครับไซน์ทีต้าถ้าทีต้าน้อยมากๆก็จะเป็น ทีต้า จากนั้นเราหาทีต้าได้จากตรงไหนครับจำได้ไหมครับ ทีต้า ทีต้าตรงนี้นะครับเราหาได้จากตรงนี้นะครับก็คือเอา x ส่วนด้วย l นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเขียนไว้ตรงนี้นิดนึงว่า ทีต้าของเราเนี่ยหาได้จาก x นักเรียนจะใช้ s ก็ได้นะครับอ่าอันนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ผมจะใช้สัญลักษณ์เป็น x นะครับส่วนด้วย l นะครับอ่า จากนั้นนะครับจากนั้น เอ่อ เราแทนทีต้าเท่ากับ x ส่วนด้วย l ลงใน สมการนี้นะครับสมการนี้ เราก็จะได้สมการของ เอฟ เอ็กซ์ ใหม่นะครับผมให้สมการตรงนี้เป็นสมการที่สามแล้วกันนะครับ เราจะได้ เอฟ เอ็กซ์ สมการที่สี่นะครับเป็น นะฮะ เป็น ลบ เอ็ม จี นะครับ เอ่อ x ส่วนด้วย L นะครับ เป็นสมการที่สี่ นะครับ ทีนี้เราลองจัดดูเล็กน้อยนะครับ เอาไอ้ตัวนี้มันเป็นค่าคงที่นะครับ ตัวนี้เป็นค่าคงที่ ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนคือ x อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนคือ x อย่างเดียว จัด x จัดค่าคงที่ไว้กับค่าคงที่ก็จะเป็นลบ mg ส่วนด้วย L นะครับ คูณกับ x นี่คือ fx นะครับ อ่า นะครับ แต่จำได้ไหมครับ แรงดึงกลับ แรงดึงกลับ F มันเท่ากับลบ kx นะครับ x ถ้ามันกับลบ kx แล้วเราจะได้ความถี่เชิงมุมนะครับ จากนั้นนะครับ square root k ส่วนด้วย m นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เราจะได้ความถี่เชิงมุม นะครับ เราลองมาหาความถี่ เชิงมุม มุมนะครับ จากสมการที่หกนะครับ อ่ะ นะครับ เราเริ่มเลยครับ โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย m นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองเปรียบเทียบสมการนี้ครับ สมการที่หกนะครับ สมการตรงนี้ เห็นไหมฮะ อะไรเหมือนกันครับ ก้อนทั้งก้อนนี้เห็นไหมครับ ลบก็ เหมือนกับลบเนาะ mg ส่วนด้วย L มันเป็นคือ k นั่นเองครับ แล้วตัว x คือตัว x เพราะฉะนั้นเราเทียบได้ว่า k ของเรามันเท่ากับ mg ส่วนด้วย L นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะหาความถี่เชิงมุม ได้จากนะครับ k k เราแทนค่า นะครับ mg ส่วนด้วย L นะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ หารด้วย m นะครับ มันก็จะเป็นนะครับ อ่ะกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ตัวหารก็จะเป็น mg ส่วนด้วย L คูณกับหนึ่งส่วน m นะครับ แล้วเราก็จะตัดตัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความถี่เชิงมุมนะครับ ความถี่เชิงมุม มีค่าเท่ากับ นะฮะ มีค่าเท่ากับ square root นะครับ square root นะฮะ g ส่วนด้วย L g ส่วนด้วย L นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความถี่เชิงมุมเนี่ยนะครับ ไม่ว่ามวลของ Simple Pendulum จะเป็นยังไงเท่าก็ตามนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ Simple Pendulum ตรงนี้มวลของมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม มันไม่ได้มีผล เพราะมวลมันตัดมวลไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความถี่เชิงมุมจะเปลี่ยนตามอะไรครับ G เป็นค่าคงที่ประมาณ เก้าจุดแปด ถูกไหมครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เพราะฉะนั้นอะไรเปลี่ยนครับ L เปลี่ยน โอเมก้าเปลี่ยน เพราะฉะนั้นความถี่เชิงมุมจะเปลี่ยนตามความยาวของเส้นเชือกตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนกับมวลนะครับจำไว้ดีๆนะครับ ข้อสอบอาจจะมีข้อสอบเอ่อโอเน็ตอาจจะมีออกไปว่า ความถี่เชิงมุมเนี่ยนะครับ ปริมาณใดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับความถี่เชิงมุม ในการเคลื่อนที่แบบ Simple Pendulum นะครับ มวลมีผลไหม ไม่มี เพราะว่าพจน์ของเนี้ยสมการเนี้ยไม่มีมวลเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ความถี่เชิงมุมจะเปลี่ยนเมื่อความยาวของเส้นเชือกเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ ให้สมการนี้เป็นสมการที่เจ็ดนะครับ เรามาดูความถี่เชิงเส้นบ้างครับ ความถี่เชิงเส้นนะความถี่เชิงเส้นหาได้ไงนะครับ เมื่อสัมพันธ์กับก็คือเมื่อสัมพันธ์กับความถี่เชิงมุมก็คือโอเมก้าส่วนด้วยสองพายนะครับ มันก็คืออะไรฮะ เศษหนึ่งส่วนสองพายคูณกับอะไรครับ คูณกับโอเมก้านะครับ โอเมก้าเท่ากับเอาสมการที่เจ็ดไปแทนก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองพายนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองพายคูณกับอะไรครับ คูณกับโอเมก้าก็คือ square root g ส่วน L เราก็จะได้ว่าความถี่นะ ความถี่ ความถี่ก็คืออะไรครับ ก็คือจำนวนรอบนะครับ ที่ปรับกลับไปมาเนี่ยในหนึ่งวินาทีเนี่ยนะครับ หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองพาย square root g ส่วน L นะครับอ่าเพราะฉะนั้นความถี่เปลี่ยนตามอะไรครับ ตรงนี้ก็คงที่นะครับสองพายนะครับพายก็ สามจุดหนึ่งสี่ g ก็ เก้าจุดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่เปลี่ยนตาม L นะครับ เห็นไหมฮะ มวลไม่มีเกี่ยวข้องเลยนะครับ สุดท้ายนะครับอ่าสุดท้ายถ้าเราหาคาบอ่าหาคาบอ่าเป็นสมการที่แปดเนาะหา f หาคาบ คาบก็หนึ่งส่วนเลยฮะหนึ่งส่วน f เพราะฉะนั้นนะครับ ก็คืออะไรฮะอ่าหนึ่งส่วน f ก็คือหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วนสองพายนะครับ square root g ส่วนด้วย l นะครับ ก็กลับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นสองพายนะครับ square root อันนี้เดี๋ยวขอเป็นเขียนให้ไปเป็น g ส่วน L หนึ่งส่วน f นะครับ ก็จะเป็นคูณด้วย square root g ส่วนด้วย L โอเคนะฮะ ก็กลับนะครับพลิกเศษเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นเศษนะครับ ก็จะได้สองพายนะครับ square root L ส่วนด้วย g นะครับ เราก็จะได้คาบด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่คาบนะครับ มันเป็นแรงตึงเชือกนะครับ แต่ถ้าเขียน t แบบนี้ธรรมดา เราเรียกว่าความเป็นคาบนะครับ คาบก็คือเวลานะครับที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบพอดีนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่แบบคาบ และความถี่แบบ Simple Pendulum นะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าเราหาความเร็วได้ไหม ได้นะครับ เราหาความเร็วได้ไหม ได้นะครับ อันนี้ผมมันก็เป็นความเร็วนั่นแหละนะครับ ถ้าเราหาความเร็ว ความเร็วนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับนะครับโอเมก้านะครับ square root นะฮะนะครับ x ใช่ไหมนะครับอ่าเอาเป็น square root เอ่อระยะที่มันสูงสุดที่มันยดยืดได้นะครับ จริงๆเราจำความเร็วได้ก็คือ ที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองจำได้ไหมนะครับอ่าทีนี้มันก็เหมือนเหมือนกันครับ ถ้า x เป็นระยะที่ยืดสูงสุด มันก็คือ x กำลังสองนะครับ x กำลังสอง x กำลังสองลบนะครับ ระยะที่มันยืดไปนะครับผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะ x สูงสุดที่มันยืดไปได้เราใช้เป็น amplitude เหมือนเดิมดีกว่านะครับ จะได้ไม่งง ก็คือ a กำลังสองลบ x กำลังสองเหมือนเดิมนะครับ x กำลังสองคือตรงไหนครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ v นะ x ใดๆนะครับ x กำลังสองมันก็คือ ตัวนี้ฮะ ระยะที่มันยืดออกไปตรงนี้ ระยะที่มันยืดออกไปตรงนี้นะฮะ ยืดออกไปได้เท่าไหร่ นั่นคือ x นะฮะ แต่ถ้า x max มันก็คือ a นั่นเองนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมเป็น amplitude นะครับ อ่า ทีนี้ a a มันคืออะไรครับ a มันคือ square root k ส่วน kx ส่วน m ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโอเมก้ากำลังสองเท่ากับ square root เอ่อ square เอ่อไม่ใช่ square root มันคือ k ส่วนด้วย m นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับ x เท่ากับ a ก็หาได้จากอะไรครับ โอมีกำลังโอเมก้ากำลังสอง x นั่นเอง ก็เหมือนเดิมครับนะครับ แต่จะมีนิดนึงนะครับ หา v ณตำแหน่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ มันจะเป็นรูปของฟังก์ชัน sin ก็คือโอเมก้านะครับ x นะครับ แล้วก็ sin โอเมก้า t นะครับ อันนี้ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ว่าถ้าเราจะหา v ณตำเมื่ออันนี้ v ไม่ได้สัมพันธ์สมการตรงนี้นะครับ สมการที่เท่าไหร่ละเก้าสมการที่สิบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สัมพันธ์กับ มันไม่ได้สัมพันธ์กับ t นะครับ ไม่สัมพันธ์ ไม่มีพจน์ต่อ t ตรงไหนที่ปรากฏในสมการที่สิบนะครับ a นะครับ a เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่เวกเตอร์นิดนึงนะฮะเป็นเวกเตอร์ a ก็ไม่มีตรงไหนสัมพันธ์กับ t เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสมการสิบเอ็ดก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้า v ไปสัมพันธ์กับ t มันจะเริ่มมี t เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ให้เป็นสมการที่สองนะครับ แล้วก็ความเร่งณเวลาใดๆนะครับ ก็หาได้จากนะครับ จริงๆก็ diff สมการที่สิบสองนี่แหละครับ ก็เป็นโอเมก้ากำลังสอง x cos นะครับโอเมก้า t นะครับ ขอไฮไลท์ตรงนี้ว่าเป็นสมการทั้งหมดนะครับ เป็นสมการที่สิบสองนะครับ สิบสามนะฮะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย เอาไว้ใช้ในเรื่องของ Simple Pendulum นะครับ Simple Pendulum นี่นะครับ ในกรณีของ Simple นะครับ Pendulum นะฮะ จริงมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกับตัวมวลผูกกับวัตถุแล้วก็เป็นผูกติดกับสปริงนั่นแหละนะครับ หาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ เอ็กซ์ เนาะนะครับ เอ เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ แต่จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ วี ที กับ เอ ที เนาะก็เหมือนกันนะครับ แต่อย่าลืมพวกนี้นะครับ เราเอามาได้ใช้ตลอดนะครับ โอเค